วันนี้นะเรามา test นี่ เฮิร์บอ่า อะไรนะ <laughs> ลืม
โฮก้า
Hoka
นี่
อ่า Speedghost สี่
ปีโกซี
อ่าตัวนี้ตัว waterproof กันน้ำได้นะเดี๋ยวมาถามความรู้สึกของผู้ใช้นะ เอาเป็นว่าไม่ต้องถามว่าคุยคุยกัน
ใช้ครั้งแรกไม่มีความรู้เรื่องเลยผมอะ
อ่าอาจจะใช้ครั้งแรกไม่มีความรู้อ่าเดี๋ยวมาฟังกัน
ครั้งแรกเลยไม่มีความรู้เลย พื้นแข็งหน่อย
นี
พื้นจะแบ่บปัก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 เลย
อ่านี่คือมารุตะแห่ง friend fun run เรานะครับ
ขึ้น ขึ้นครับขาขึ้นขาขึ้น
ตอนนี้กำลังจะขึ้น
อ่า
นี่
พื้น
เฉพาะเฉพาะตอนขึ้นนะ
ไวบัม อืมเฉพาะตอนขึ้นนะ
อ่าตอนขึ้น
มันจะปัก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 
อ่าใส่ไซส์ไหนครับผม
อันนี้สามสิบครับ
สามสิบเหลือนะ
เหลือแล้วเหลือแล้วเหลือแล้วเหลือ
เหลือเผื่อแล้วเหลือแล้วเผื่อ
เหลือแล้วเซน
อ่า
เซนกว่าด้วย
เผื่อดาว
อืมเผื่อดาว
อ่า เป็นไงตอนขึ้นเป็นไง
ตอนขึ้นมันมันแข็งอะมันปักปักปักแต่ยึดเกาะดีนะยึดเกาะดี
อ๋อ
ทั้งใบไผ่หินลอยหินล้วน ได้หมดเลย
การยึดเกาะถือว่า ห้าดาวให้กี่ดาว
โอ้ มีสี่ไป
สี่นะ
สี่เลย
โอเคสี่ดาว
อืม
นี่คืออ่า Hoka ที่ใช้พื้น ไวบัม
ไวบัม
นะพื้นไวบัม
อีกจุดหนึ่งที่ตอนนี้มันมันเจออุปสรรคก็คือลิ้นนี่
ลิ้น
ลิ้นปีก
ลิ้น อ่าไหนบอกข้อดีข้อเสีย
คือ
ลิ้น
ลิ้นเขาบางแล้วของเขาใหม่อยู่
ลิ้น ลิ้นบาง อ๋อ
ทีนี้ผมใส่ถุงเท้าสั้นมาไง
อ๋อ
มันก็จะมีการเสียดสีกับข้อเท้าด้านหน้า
ลิ้นบางยาว
ยาว
ยาวขึ้นมาจนมันท่วมถุงเท้า
อ่าถุงเท้าสั้นใช่
แบบสั้น ทำให้ใส่ถุงเท้าสั้นไม่เหมาะนะครับสำหรับโฮก้า
ไม่เหมาะ ใช่
ต้องใส่ถุงเท้ายาวขึ้นมาอีกหน่อย
ใช่นี่เราก็จะเจอปัญหานี้
อ๋อนี่นี่ปัญหาลองดูปัญหาเลยนะนี่ นี่คือปัญหาชัดๆเวลาเรางอ สังเกตตรงลิ้นรองเท้าโดนนะครับออกจากสีแดงๆแล้วล่ะ นะครับ
มันเสียดสีกับ
อ่า
ข้อเท้าด้านหน้า
ครับ จะต้องขึ้นลงขึ้นลงเสียดสีเป็นประจำ ก็คือสรุปขาขึ้นดีไหมการยึดเกาะ
ให้สี่ยังโอเคอยู่
ให้สี่โอเค
เดี๋ยวมาดูดาวฮิลกัน
อ่ารองรับแรงกระแทกได้ดี
ใช่
นะเดี๋ยวไปดูดาวฮิวนะอันนี้ขาขึ้นก่อนป่ะ Go let's go friend fun run let's go go
Go.
ไปไปไป ไปไปไป อ๋อ จบแล้ว เพราะว่าตอนนี้ก็นี่เลย เวลา สองชั่วโมงสามสิบเจ็ดนาที ระยะทางรวมก็เจ็ดโล เจ็ดโลสามสิบแล้วกัน เจ็ดโลยี่สิบแปด เจ็ดจุดสองแปด นะครับ เวลาสองชั่วโมงสามสิบเจ็ดนาที ทั้งขึ้นทั้งลงพักแล้วรวมกันใช้เวลาเท่านี้ ครึ่งชั่วโมงครึ่งลงหนึ่งชั่วโมง เหนื่อยเหมือนกันนะ ไป พอแล้ว เดี๋ยวไปคุยเรื่องรองเท้ากัน เอ่อ ดาวฮิล เป็นไงบ้าง
ดาวฮิว ดาวฮิวดีเลยครับ
ต้องถามจากผู้ใช้จริงนะ
ยึดเกาะเลย
นี่
พื้นก็สมราคา
อันนี้พื้น
พื้นดียึดเกาะสุดยอด
พื้นใช้ อืม
แล้วก็มัน support นะ support สมความหนาเขาแหละ
ด้วยความหนาของมันนะ
ใช่ support จริงๆดึบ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 เลยไม่ไม่รู้สึกอาการแรงกระแทกเท่าไหร่ไม่เหมือนแข็งตอนเช้าหรืออาจจะแค่นวดมันยังไม่มันยังไม่ได้นวดก็ได้
อ๋อ เพราะว่าเราแกะกล่องกันใหม่กิฟ
อ่าแกะกล่องใช้ใช่ครับ
นะครับ เรามาใช้ครั้งแรกเลย
แต่ปัญหาที่ตามมาของผมนี่แน่นอนเลยคือแบบผมรู้สึกว่าหินเยอะนะ
เหมือน
หินจะเข้าเยอะมาก
แล้วที่ว่ามันบาง ลิ้นมันบางบางแค่ไหน
ใช่
นี่ไง บางเฉียบครับ บางมากครับ ไม่ได้ฟูนุ่มนะครับบาง
อืมไม่ได้ฟูนุ่มและเกิดอาการชัดเจน
แล้ว ตรงนี้ที่บอกว่ามันบาด มันเสียดสีกับตรงที่ข้อ ข้อเท้าตรงพับด้านหน้านะครับ มันจะทำให้เรา แสบถ้าใส่นานๆ ถ้าใส่
ใช
<laughs> เพ่ราะมันมันเสียดสีกันเนื้อเรา นะ
แต่ถุงเท้ายาว
โดยรวมแล้ว
น่าจะแก้ได้
โดยรวมแล้วดาวฮิลเป็นไง
ดี
ดีเลย
ชอบเลยแต่รูปทรงอาจจะยังไม่ถนัดเพราะเขาจะแบบ
อืม
เรียวๆยาวๆ
เรียวๆ ยาวๆ
อ่าใส่อัลต้านานมันรู้สึกกระชับแล้วก็คล่องกว่าไง
อ๋อ
แต่นี่แบบเรายังไม่ค่อยชินกับเขาครับเมื่อก่อน
อ๋อ อาจจะต้อง อาจจะต้องปรับตัวอีกไหม
ปรับตัวใช้เวลา
โอเค
ใช้เวลาใช้เงิน
ใช่ <laughs> ถ้าใช้เงินนี่ก็คือเปลี่ยนไม่ใช่ไม่ใช่ปรับนะ
เออ เปลี่ยน
เปลี่ยน
ขอให้มีความสุขกับการใช้เงินครับผม
<laughs> แต่โดยรวมแล้วถ้าเกิดใครชอบสไตล์ Hoka รับรอง เราพูดถึงความคุ้มค่านะครับ ความคุ้มค่าคือถ้าใครชอบเนี่ยเรียก
ยึดเกาะ
ยึดเกาะแน่น
แน่นอนได้เลย
คุ้มค่า support ได้
ได้
แล้วก็เดินทางไกลสะดวกสบาย
โอ้แน่นอน
นะครับ
เดินป่าได้แน่นอน
คือถ้าเดินทางไกลยิ่งซื้อตั๋วเครื่องบินด้วยนี่ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ หมายความว่าวิ่งไกลๆอ่า
อืมวิ่งไกล
อ่าการยึดเกาะ downhill ให้กี่ดาว
ๆไม่ห้าดาวเลย
ห้าดาวนะครับ
ผมชอบพื้นมากเลย
ครับ
พื้นดูดี
เมื่อตอนที่เราขึ้นไปแล้วให้สี่ดาว ขากลับลงมาตอนนี้
อืม ห้าดาว
ห้าดาว
ถูกต้อง
นะครับ ถ้าใคร
ไม่ใช่ไก่ย่างนะ ไม่ใช่ไก่ย่าง
<laughs> ถ้าใครถูกใจโฮก้าก็ไปหาลองซื้อรวมใส่กันนะ
อืม
คลิปนี้เรามารีวิวของที่เราใช้ไม่ได้รับสปอนเซอร์แต่อย่างใด แต่ถ้าใครถูกใจก็กดไลค์ ใครไม่ชอบใจก็กดแชร์ ครับ คือแชร์ก็ประจานกันไปนะว่าคลิปนี้มันไม่ดีเลย
เออครับผม
แชร์กันไปครับ แชร์ไปเยอะๆ ให้เขารู้กันทั่ว <laughs> บ๊ายบาย ไปแล้วนะ บาย